ในยุคที่ AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกการทำงานอย่างรวดเร็ว จนหลายองค์กรใหญ่ ต้องปลดพนักงานออกเป็นจำนวนมากในช่วงปลายปี 2025 เพราะเทคโนโลยีนี้เริ่มแทนที่มนุษย์ได้แล้ว นี่คือช่วงเวลาที่น่ากลัวสำหรับใครหลายคน แต่เดี๋ยวก่อนคุณอาจสงสัยว่าแล้ว เราจะหางานทำอะไรต่อไปในอีก 10 ปีข้างหน้าได้บ้าง คำตอบที่น่าสนใจมากคือยังมีอาชีพจำนวนมากที่ AI ยังล่วงเกินไม่ได้และยังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ต่อไปแต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป ไม่ใช่แค่ปลอดภัย แต่ยังเป็นโอกาสที่แทบไม่มีใครพูดถึง รายงานล่าสุดจาก Resume Now แพลตฟอร์มหางานชื่อดังเผยให้เห็นถึง 12 อาชีพระดับเริ่มต้นที่เสี่ยงน้อยมาก ที่จะถูก AI แยกแยะ และแทนที่พร้อมกับมีแนวโน้มขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วง 10 ปีข้างหน้า จนถึงปี 2034 เหมือนกับการค้นพบสมบัติลึกลับในทะเลแห่งความไม่แน่นอนของตลาดงาน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ อาชีพเหล่านี้ไม่ได้ต้องการปริญญาเอกหรือทักษะระดับสูงเสมอไปบางงาน แค่จบประกาศนียบัตร หรือปวส ก็เพียงพอแต่กลับมอบรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 1.6 ล้านบาท ขึ้นไปทำให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงาน คีธ สเปนเซอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพจาก Resume Now อธิบายอย่างละเอียดว่างานที่ AI ยังจัดการไม่ได้คืองานที่ต้องใช้การตัดสินใจฉับพลันในสถานการณ์จริงการเข้าใจอารมณ์ และความต้องการของคนอื่น รวมถึงความสามารถในการปรับตัวกับสิ่งไม่คาดคิด AI อาจเก่งเรื่องการจัดการข้อมูลจำนวนมหาศาล แต่เมื่อเจอปัญหาที่ซับซ้อนหรือเกี่ยวข้องกับมนุษย์โดยตรงมันยังไม่สามารถคิดอย่างมีวิจารณญาณได้เท่าคนจริง สเปนเซอร์กล่าวเสริมเพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพ AI กำลังพยายามปลอบโยนผู้ป่วยที่กำลังวิตกกังวล มันคงทำไม่ ได้อย่างที่มนุษย์ทำได้ด้วยความเห็นอกเห็นใจ รายงานนี้ดึงข้อมูลมาจากสำนักสถิติแรงงานสหรัฐ และฐานข้อมูลอาชีพโอเน็ตซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ช่วยยืนยันว่าอาชีพเหล่านี้ส่วนใหญ่รวมตัวอยู่ในภาคสุขภาพพลังงานสะอาดและงานช่างเทคนิคเฉพาะทางที่ยังคงต้องอาศัยแรงงานมนุษย์เป็นหลัก และเป็นที่ต้องการสูงอย่างต่อเนื่อง มาดูกันทีละตัวว่า 12 อาชีพระดับเริ่มต้นเหล่านี้คืออะไรบ้าง โดยเราจะเริ่มจากสายสุขภาพก่อนเพราะอุตสาหกรรมนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ AI แทบจะแทรกซึมเข้าไปไม่ได้เต็มรูปแบบ และยังต้องพึ่งพาคนจริงเป็นที่สุด ผู้ช่วยทันตแพทย์ Dental Hygienist งานนี้ต้องการความละเอียดรอบคอบระดับสูง และทักษะการติดต่อสื่อสารกับผู้ป่วยโดยตรง ซึ่งหุ่นยนต์ยังทำแทนไม่ได้ง่ายๆ ผู้ช่วยทันตแพทย์จะดูแลสุขภาพช่องปากอย่างใกล้ชิดทำให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 94,260 ดอลลาร์ต่อปี ราว 3 ล้านบาท และมีแนวโน้มเติบโตถึง 7%ภายในปี 2034 สำหรับผู้ที่สนใจลองคิดดูว่าการได้ช่วยให้ใครสักคนยิ้มได้อย่างมั่นใจนี่คือความสำเร็จที่ AI หัดเลียนแบบยากมาก นักตรวจอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ Diagnostic Medical Sonographer อาชีพนี้ผสมผสานความรู้ทางเทคนิคกับการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การแปลและวิเคราะห์ภาพจากคลื่นเสียงยังคงต้องอาศัยความแม่นยำ และการตัดสินใจของมนุษย์ทำให้ AI ไม่สามารถเข้ามาแทนได้ โดยสิ้นเชิงรายได้เฉลี่ย 89,340 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.9 ล้านบาท และเติบโตเร็วถึง 13%ซึ่งเร็วกว่าหลายอาชีพอื่น ๆ เลยทีเดียว นักบำบัดระบบทางเดินหายใจ Respiratory Therapist หลังจากวิกฤตโควิด -19 ทำให้เห็นความสำคัญของงานนี้ชัดเจนขึ้น ต้องใช้ทั้งความรู้ด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ และการเข้าใจร่างกายมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เพื่อช่วยผู้ป่วยหายใจได้อย่างปลอดภัยรายได้เฉลี่ย 84,50 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.6 ล้านบาท และเติบโต 12%ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์และ MRI Radiologic and MRI Technologist แม้ว่าเทคโนโลยีจะช่วยในกระบวนการต่างๆ แต่การวิเคราะห์ผลภาพ และการดูแลผู้ป่วยระหว่างตรวจยังคงต้องใช้ดุลพินิจของมนุษย์ ในการประเมินและวินิจฉัยรายได้เฉลี่ย 78,980 ดอลลาร์ต่อปี ราว 2.6 ล้านบาท และเติบโต 5%ซึ่งยังคงน่าดึงดูดสำหรับคนรุ่นใหม่ ผู้ช่วยนักกิจกรรมบำบัด Occupational Therapy Assistant งานนี้เน้นการเข้าใจทั้งจิตใจและร่างกายของผู้ป่วย เพื่อช่วยให้พวกเขากลับมาดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างปกติมันไม่ใช่แค่การรักษาแต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจรายได้เฉลี่ย 66,050 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.14 ล้านบาท และเติบโตสูงถึง 18%ในทศวรรษหน้านี่คืออาชีพที่เต็มไปด้วยความหมาย และโอกาสเติบโต ตอนนี้มาถึงกลุ่มอาชีพสายเทคนิค และพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอนาคต ที่ยั่งยืน และยังต้องพึ่งมือมนุษย์อย่างมาก เพราะ AI อาจช่วยคำนวณแต่ไม่สามารถปีนขึ้นไปซ่อมบนโครงสร้างสูงได้ ช่างเทคนิคกังหันลม Wind Turbine Technician เป็นอาชีพดาวรุ่งในยุคพลังงานหมุนเวียนต้องใช้ทักษะไฟฟ้า และความกล้าในการปีนป่ายโครงสร้างขนาดใหญ่ เพื่อซ่อมบำรุงรายได้เฉลี่ย 62,580 ดอลลาร์ต่อปี ราว 2.03 ล้านบาท และอัตราเติบโตพุ่งสูงถึง 50%ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรายงานนี้เลยทีเดียว นึกถึงการช่วยโลกด้วยการผลิตพลังงานสะอาดนี่สิน่าตื่นเต้นมาก ผู้ช่วยศัลยแพทย์และการผ่าตัด Surgical Assistant and Technologist ในห้องผ่าตัดการเตรียมอุปกรณ์และสนับสนุนทีมแพทย์ยังคงต้องใช้การตัดสินใจเฉพาะสถานการณ์ ซึ่งหุ่นยนต์ยังทำได้ไม่สมบูรณ์รายได้เฉลี่ย 62,480 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.03 ล้านบาท และเติบโต 5%ช่างไฟฟ้า Electrician แม้จะมีเครื่องมืออัตโนมัติ ช่วยแต่การติดตั้ง และแก้ไขระบบไฟฟ้าอย่างแม่นยำ ยังต้องใช้ความเชี่ยวชาญของมนุษย์รายได้เฉลี่ย 62,350 ดอลลาร์ต่อปี ราว 2.02 ล้านบาท และเติบโต 9%ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำงานด้วยมือ ผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด Physical Therapist Assistant อาชีพนี้ต้องการการสัมผัสสื่อสารและสร้างแรงจูงใจเพื่อฟื้นฟูร่างกายผู้ป่วยทำให้ AI ไม่มีทางแทนได้รายได้เฉลี่ย 60,050 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 1.9 ล้านบาท และเติบโตถึง 16% ช่างเครื่องปรับอากาศและระบบทำความเย็น HVAC Mechanic ต้องเข้าใจและซ่อมแซมระบบควบคุมอุณหภูมิ ด้วยมือจริงเป็นงานที่ขาดแคลนทั่วโลกรายได้เฉลี่ย 59,810 ดอลลาร์ต่อปี ราว 1.9 ล้านบาท และเติบโต 8%ช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ Solar Photovoltaic Installer อีกหนึ่งอาชีพสายพลังงานสะอาดที่เติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐ ต้องลงพื้นที่จริง เพื่อติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์รายได้เฉลี่ย 51,860 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 1.68 ล้านบาท และเติบโตสูงถึง 42%ภายในปี 2034 เจ้าหน้าที่กู้ชีพและพยาบาลฉุกเฉิน EMTs and Paramedics งานนี้ไม่มีวันถูก AI แทนได้ เพราะต้องเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉิน และตัดสินใจช่วยชีวิตทันทีรายได้เฉลี่ย 46,350 ดอลลาร์ต่อปี ราว 1.5 ล้านบาท และเติบโต 5%และนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง สเปนเซอร์ชี้ว่าอาชีพเหล่านี้เติบโตเพราะมนุษย์ยังขาดไม่ได้แม้ AI จะเข้ามาช่วยในหลายด้านแต่ในภาคสนามห้องผ่าตัด หรือบนกังหันลมมันยังต้องมีคนอยู่ตรงนั้นเสมอเขาย้ำว่าการที่คนรุ่นใหม่ มุ่งเรียนมหาวิทยาลัยมากเกินไปทำให้มองข้ามสายช่าง และเทคนิคจนกลายเป็นที่ต้องการสูงในปัจจุบันนอกจากนี้วิกฤตโควิดยังทำให้บุคลากร สาธารณสุขขาดแคลนหนัก แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจกระตุ้นความคิดเห็นแตกต่าง แม้รายงานนี้จะบอกว่าอาชีพเหล่านี้ปลอดภัย แต่บางคนอาจโต้แย้งว่า AI อาจพัฒนาเร็วขึ้นจนแทนได้ในที่สุด หรือบางอาชีพอาจถูกกระทบจากนวัตกรรมใหม่ คุณคิดอย่างไร เวลานี้ AI เป็นภัยคุกคามหรือโอกาสมากกว่ากัน บอกเราหน่อยสิในคอมเมนต์ สเปนเซอร์แนะนำว่าหากอยากเข้าอาชีพที่มั่นคงควรเริ่มด้วยการเรียนรู้ทักษะจริง ๆ และหาประสบการณ์ผ่านการฝึกงานหรืออาสาสมัคร ยิ่งมีประสบการณ์การทำงานจริงมากเท่าไรโอกาสได้งานก็ยิ่งสูง เขาบอกและอย่าลืมโชว์ทักษะที่ AI ไม่มีเช่น การทำงานเป็นทีมความละเอียดและการสื่อสารที่ดี สุดท้ายเขาผลักดันให้เรามอง AI เป็นเครื่องมือไม่ใช่คู่แข่ง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และปรับตัวได้ เพราะความยืดหยุ่นคือทักษะแห่งอนาคตที่ไม่มีวันล้าสมัย นี่คือข้อความที่น่าคิด คุณเห็นด้วยหรือไม่ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากแบ่งปัน รอฟังความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์เลย อ้างอิง CNBC https://www.cnbc.com/2025/10/30/fast-growing-entry-level-careers-that-are-at-law-risk-of-being-replaced-by-AI-say-new-report.html Resume Now https://www.resume-now.com/job-resources/careers/ai-resistant-entry-level-careers.